โอ้ช่างใหญ่ไปไหนโน่นนะคะ นู่นนะคะทุกคน ไปแล้ว ไปบุญไปแล้ว ไปบุญไปไหนเนาะนะคะ ไปแล้วนะ นั่นช่างใหญ่ไปไหนเนาะนะคะ อืม ช่างใหญ่นะจะไปธุระนะคะทุกคน นู่นนะ นู่นมาจอดแล้ว อ่า ไปซื้อผลไม้หรือเปล่า ไม่นะ ไปไหนเนาะนะคะ ขับหัวขับหางไปแล้ว อ้าวถอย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  เสือวิ่งฮะเสือวิ่งเลยไปธุระกับลุงช่างฮะ ไปไปวิ่ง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  <laughs> ลุงช่างก็จะไปธุระนะทุกคน นะ ป้าก็มาจุดธูปนะไหว้บอกกล่าวองค์ปู่ก่อนเดินทางไปทำ ธุระนะคะนี่นะ เอฟ ซี เก็บเงินเก็บทองนะทุกคนไปนู่นเลยนะทุกคนไป ไปทุกคน มือหนึ่งถือถุงขยะมือหนึ่งถือเขาเรียกว่าถืออะไรนะ ถือกล้อง <laughs> เอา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  <laughs> โอ้โหนะตอนนี้เราก็ขี่ไปมาไกลแล้วทุกคน นี่ก็มาถึงแล้ว มีน้องส้มนะก็สบายไปนิดหนึ่ง นี่เราไม่ต้องเดินไกลนะเก็บทองนะทุกคนตอนนี้มาถึงจุดที่เก็บทองแล้วนะคะ เป็นจุดใหม่นะตำแหน่งใหม่นะอยู่ตรงนี้เลยนะคะแต่เราต้องนั่ง เราต้องพาน้องส้มมาไกลนิดหนึ่งนะ เอ้ย หนึ่งสองสาม ไป ไปเดี๋ยวเราไปเก็บต่อค่ะทุกคนก็กวาดนะพี่น้อง นี่นะกวาดลานนะคะ นี่ นะ กวาดลานสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ไป นี่ค่ะ ลุงป้าก็ไปทำธุระนะคะ เดินทางปลอดภัยเด้อนะคะลุงป้าเด้อ กลับมาขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ ภารกิจขนเงินขนทองเราก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะทุกคนไป พูดนะคะดูดอกโป๊ยเซียนนะคะหน้าร้านเอ็นสวยงามมากนะคะ นะ นะภารกิจเก็บเงินเก็บทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเห็นใบบุญออกไปข้างนอกนะคะ อ่าลุงป้าน่าจะไปทำธุระนะคะอู้เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทุกคนนะคะไปดูต้นนพเก้าโอ้โหทำไมมันออกใบอะไรสวยขนาดนี้นะคะทุกคน โอ้โห นะ ป๊าดงามขนาดเลยค่ะพี่น้องดู นะโอ้ ดูนะคะ ออกนะคะ ใบติดใบแล้วดูนะคะดูทุกคน โอ้โหเยอะเลยนะนี่นี่ โอ้สูตรช่างใหญ่นี่ สุดยอดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เราเรารู้สูตรช่างใหญ่แล้วนะการปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยยังไง นะดูนะต้นนพเก้านะที่แม่ออฟให้ช่างใหญ่มาปลูกนะที่เราไปขนกันวันนั้นนะคะสามต้นนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะ โอ้โหสุดทึ่งเลยครับพี่น้อง นะกำลังใบกำลังติดสวยเลยนี่ต้นที่สองนะคะ โอ้กำลังติดสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นต้นที่สามนะ นี่อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเขามีชีวิตรอดแล้วนะคะใบติดซะขนาดนี้นะคะทุกคนดู โอ้โหสวยงามมากเลย อ่ะ วันนี้วันรวยนะก็ขอให้ทุกคนรวยนะมีความสุขความเจริญนะคะ โอ้ย่าชินะจุดธูปไหว้เลยนะวันนี้ นะเพราะว่าวันนี้วันรวยวันเฮงเฮงรวยนะ จ้ะ นี่นะย่านะ นี่ ไหว้ผลไม้แต่เช้าเลยนะ จ้ะ น่าจะไหว้ให้กับ เอฟ ซี นะที่อยากให้ย่านะคะ เอ่อไหว้ขอพรให้นะคะ โอ้องค์ปู่สวยงามมากเลยนะตอนนี้ แสงนะสะท้อนนะคะ แสงสะท้อนทำให้องค์ปู่สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่มุมนี้นะถ้าท่านใดมานะคะช่วงเช้าๆเนี่ยจะเห็นมุมนี้ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่ะนะคะก็คลิปนี้ฝากด้วยนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงช่างด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ นะนะก็ขอให้ลุงช่างเดินทางปลอดภัยนะ มีความสุขความเจริญนะกลับมาเฮงๆรวยๆนะ นะก็ เออ เมื่อกี้เห็นเสือวิ่งนะคะวิ่งนะบอกว่าไปทำธุระกับลุงช่างด้วยนะคะจะได้เป็นเพื่อนนะคะสำหรับ คลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะปุ๊ก็ กวาดลานนะ กวาดลานองค์ปู่นะนี่ ดอกมะลิก็กำลังออกดอกสวยงามมากเลยนะคะ โอ้กำลังออกเลยนะทุกคนดอกมะลินะคะ เดี๋ยวพาไปชมความสวยงามของดอกมะลินะที่ลาน องค์ปู่นะโอ้ดูนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอุ้ยพอก้มมาปุ๊บ กลิ่นหอมเลย อืมแต่หอมไม่ได้มันจะมีแมลงนะฮะน้อยๆดำๆฮะวันนั้นเข้าจมูกเลย <laughs> นะ อ่ะนี่นะคะโอ้ ออกดอกสวยงามมากเลยนะดูนะทุกคน เนี่ย ดอกสีขาวๆดอกบานดอกตูมออกเต็มไปหมดเลย เนี่ยดูนะขาวโพลนไปถึงนู้นเลยทุกคน ดูนะคะดอกมะลินะคะ สวยงามมาก อ่ะลานองค์ปู่ก็ สะอาดกว้างขวางนะเพราะว่าเขาเรียกว่า ปุ๊บอกว่ามีของเก่ามาขาย มีคนรับซื้อของเก่า เฮ้ยปุ๊ พี่ว่าปุ๊เก่าแล้วนะ อืม โอ้ปุ๊เก่าแล้ว อืมแล้วใครเป็นของเก่า โอ้ดูดอกกุหลาบสวยมากเลย นี่ไงดอกกุหลาบออกสวยมากเลยทุกคนดู โอ้สีเหลืองสีครีมโอ้ยงามงาม นี่นะคะดอกกุหลาบ สวยมากนะ นี่ค่ะโอ้งามขนาดเลยครับพี่น้อง นี่นะสวยมากเลยนะคะ โอ้อันนี้ก็ดอกกุหลาบสี สีชมพู โอ้ยเอาไปฝากใครดีเนาะนี่ นะนี่ อันนี้ก็โอ้โหงามมากเลยค่ะ นะคะเออโอ้อันนี้ก็ดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ อ่ะนี่ก็เป็นความสวยงามนะคะ ตอนนี้ต้นไม้ก็แน่นเลยนะฮะ ตรงบริเวณนะคะ เขาเรียกว่าพระพรหมนะคะ อ่าตรงด้านข้างๆนะก็เป็นกำแพงต้นโมก นี่นะทุกคนนี่เต็มเลยนะต้นไม้ อ่ะอันนี้ก็เป็นลานนะพระพรหมนะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ โอ้ต้นซากุระย้ายไปอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วโอ้สวยงาม นู่นนะคะย้ายไปนู่นแล้วนะคะ ต้นซากุระนะตรงนี้ก็เลยโล่งเลย เออโล่งเลยดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ อ่ะนะช่างใหญ่นะจะย้ายไปทางนู้นแล้ว